เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมมา เรามาตามนัดกันนะครับผมสำหรับตู้กาชานะครับผมเป็นตู้ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นตู้ แอล อาร์ ด้วยนะ นี่ครับผมเป็นตู้นี้เลยฮิโตะและก็โกคูนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าไอ้สองตัวนี้นะครับมันค่อนข้างที่จะเก่งนะแต่สิ่งที่ อันตราย ที่สุดนะครับผมในการเปิดก็คือแม่งมีตัว แอล อาร์ หลังตู้แล้วแบบตัวข้างๆนี่ค่อนข้างที่จะ เรียกได้ว่าบัดซบเลยทีเดียวก็ว่าได้นะครับผมก็อืมจิตใจผมเนาะสำหรับผมนะผมคิดว่าตู้นี้เราควรเปิดแบบ ไม่ต้องเปิดเยอะอะเข้าใจไหมคือเปิดนิดเดียวพอสำหรับผมร้อยเม็ดพอนะผมว่าผมจะเปิดแค่เอ่อหนึ่งร้อยเม็ดพอละเดี๋ยว ต้องเหลือเพชรไปเปิดปีใหม่มั่งแหละเพราะว่า อันนี้ต้องบอกเลยว่าปีใหม่อ่ะมันก็จะมีตู้อาจจะเป็นตู้โกคูกับเบจิต้ามาแล้วมันจะมีตู้ step up อะไรอีกตามมาอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็ คือถ้าแบบนะอย่างที่บอกคือถ้าแบบ ไม่รีบจริงๆและยิ่งคนผู้เล่นหน้าใหม่ที่ตัวละครไม่เยอะจริงๆอ่ะมันค่อนข้างจำกัดทีมอยู่นะไอ้สองตัวนี้มันเก่งก็จริงแต่มันค่อนข้างที่จำกัดทีมอยู่ก็อยากให้ระวังกันไปด้วยมาเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะเปิดแค่ร้อยเดียวพอขอเก็บเพชรนะครับเนาะโอเคแต่มีข้อแม้เว้ยถ้าผมเปิดในร้อยเมตรเนี้ยถ้าผมเปิดโกคูกับฮิโตะได้อะผมอาจจะยอมมาทุ่มเปิดตู้นี้อีกร้อยเนี่ยเพราะผมถ้าเกิดไอ้สองตัวนั้นได้ใช่ไหมมันก็ควรจะมี อ่า เขาเรียกว่าอะไรเคล เคลแอนคาลิฟาตัวนี้อยู่ในทีมด้วยมันถึงจะสมบูรณ์มาเอาว่าถ้าก็เปิดตู้นี้ออกด้วยผมเลยผมรับประกันเลยว่าตู้นี้ผมจะต้องมาเปิดอีกแน่นอนนะครับผมแต่ขอให้มันออกก่อนอันดับแรกโอเคมา ขอเลย มันได้ทีเออ อยากได้นะเว้ยเซิร์ฟเซิร์ฟ Japan ผมเปิดไม่ออกตัวนี้ต้องออกมา อี ต้องมาแล้วจังหวะนี้ลุย ไป มาเลยทีเดียว อุ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนเนี่ย บู บูซาตาน มัน มันเหมือนเลขคูณสองป่ะเมื่อกี้มันเห็นเหมือนเลขคูณสอง บูกับซาตานเหรอมันจะเป็นตัวอะไรวะ มาลุ้นครับผมมาลุ้นกัน จะได้เลยหรือเปล่าครับผม ขอดีหน่อยเถอะ มาออกเลย โอ้โหต้องมาแล้ว เฮ้ยต้องมาแล้ว โอ้โหตัวตัวท้ายเหรอ เฮ้ย มามาครับ เฮ้ย ถือว่ายังไม่ได้นะ โอเคนะครับ ผมยังไม่ได้นะเว้ย โอเคครับ เป็น แอล อาร์ นะ แต่ผมยังไม่ได้ครับ เอ้ย โอเค โอเค ถือว่า เฮ้ย มัน มันเกือบถูกแล้วอีกนิดนึง ตัวได้ แอล อาร์ ก็จริง แต่กูอยากได้ตัวเดียวโหแล้วเมื่อกี้ <laughs> แล้วเมื่อกี้มันยืนคู่สองคนเลยเว้ย เออ แต่อยากได้ตัวเนี้ย โอ้โห แม่งเอ้ย มา มาเถอะ เร็ว ออกเลย เร็ว เร็ว ออกมา อุ้ย มันเหล็กคูณสองนี่หว่าช่วงนี้ เฮ้ย ผมแบบปรับ คือผมปรับ เอ่อ ปรับเป็นภาษาอังกฤษไง มันก็เลยไม่ออก เดี๋ยว <laughs> กำลังบอกเลยกูปรับเป็นภาษาอังกฤษ มาเร็วๆ โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย นี่มันไม่ใช่แล้วครับเพื่อนๆ โอ้โห นี่คือ เอ เอส อาร์ ออกรัว ชัดเลย โอ้โห จบเลยครับผม เรียบร้อยครับ เกลือกินเรียบร้อยครับ คือถ้าเกิดเป็นอย่างเมื่อกี้ คือถ้าเกิด เอส อาร์ ออกประมาณสัก สี่ห้า ตัวเงี้ย ออกมา สามสี่ ตัวเงี้ย แสดงว่ามันติดนะ เราจะไม่ได้ แอล อาร์ แล้วครับ เพราะว่ารู้เลยอ่ะ คือมันรู้เลยนะว่าถ้าแบบ เอส อาร์ ออกเยอะอย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีทางได้ โอ้โห มีแต่ตัวกลวกๆทั้งนั้นเลยนะฮะ โอ้โห ได้ แอล อาร์ มาก็จริง แต่แบบไม่ใช่ แอล อาร์ ที่เราต้องการนะครับผมก็ <laughs> โอเค ก็ใครกำลังเปิดตู้โกคูและฮิโตะก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมสำหรับผมไม่ได้ก็คงไม่เปิดนะตามต่อแล้วนะครับ ก็ใครที่อยากเห็นการเปิดตู้เคลแอนเคฟล่าคาลิฟ่าเคลก็ขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าเปิดไม่ได้ก็ตามสัญญาคือไม่เปิดแล้ว <laughs> พอนะครับผมโอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปแบบนี้ลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม